สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแจกโค้ดนะครับ map King Legacy นะครับ ซึ่งหลังจากที่ map นี้ได้ทำการอัปเดตมาประมาณ 2-3 วันแล้วเนี่ยก็ มีโค้ดใหม่เข้ามาก็พอสมควรอยู่นะครับ โอ้ ติด PVP เฉย สักครู่นะครับ โอ้ตาย ทำไรแบบนี้ก็ ไม่ได้หวังค่าหัวอะไรอยู่แล้วแบบนี้ ใช่แบบนี้ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นตอนอัปเดตเนี่ยแหละ ก็ใช้ผลใหม่ผลทอง ซึ่งก็โค้ดนะที่ผมจะมาแจกเนี่ยก็จะมีประมาณ4โค้ดหรือ6โค้ดนี่แหละจะไม่ได้ละแต่ว่าถ้าทุกโค้ดมาใส่ได้ก็จะได้ประมาณ100เพชรนะครับ100เพชร ใช่100มณีประมาณ100มณีนะครับ ซึ่งก็จะเอาแบบ ยังไงอ่ะมันจะมีไอคลิปที่แล้วใช่ไหมที่ผมแจกโค้ดไปไอ55เพชรอ่ะ ถ้าโค้ดนั้นยังใส่ได้อยู่อ่ะมันก็จะได้ประมาณ100กว่าเพชรเลย100เพชรใช่ แต่ถ้ามาใส่ไม่ได้แล้วก็จะได้ประมาณ40เพชรประมาณ40เพชรจะมีโค้ดอะไรบ้างนะครับก็ไปดูกันได้เลยครับเริ่มกันที่โค้ดแรกนะครับซึ่งโค้ดนี้เนี่ยก็จะได้1ได้10เพชรนะได้10เพชรโค้ดนี้ก็จะได้10เพชรนะก็วิธีใส่โค้ดก็กดไปตรงเมนูแล้วก็ตั้งค่าตรงนี้เลย นี่ตรงนี้นะครับโค้ดก็ นี่เลยนะโค้ดอันนี้เลยสามารถกรอกไปได้เลยนะครับโค้ดนี้ อันนี้เนี่ยไอมันใส่ได้แต่คือผมใส่โค้ดอันนี้ไปแล้วไงอันนี้ได้10เพชรนะ10มณี ก็ถือว่าโค้ดแรกก็น่าจะ อะไรจริงมันก็น้อยนะแต่ว่าถ้าใส่หลายๆโค้ดรวมกันมันก็จะได้เยอะเองนะครับ ก็จะได้เยอะ ใช่โอเคไปดูโค้ดต่อไปกันเลยครับโอเคนะครับเราก็มาต่อที่โค้ดต่อไปนะครับซึ่งโค้ดนี้ก็จะได้เป็นคูณ2 EXP นะครับ30นาทีแล้วก็จะได้เป็น10มณีนะครับ10เพชรนั่นเองซึ่งก็ชื่อโค้ดก็จะเป็นชื่อนี้เลย อ่ะชื่อนี้เลยนะครับใช่ชื่อนี้เลย อันนี้ก็เหมือนเดิมผมใส่ไปแล้ว นะครับใช่ผลนี้ผมเคยใส่ไปแล้วโอเค โค้ดนี้ก็จะ30นาที EXP คูณ2นั่นแหละ แล้วก็จะ10มณีเหมือนเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่อีกโค้ดหนึ่งกันเลยดีกว่าครับโอเคนะครับแล้วก็มาต่อกันที่อีกโค้ดหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับโค้ดนี้ก็จะให้เราอยู่ที่20 gem เลยทีเดียว ใช่นะครับก็เยอะมากนะครับโค้ดนี้20 gem แต่ว่ามันจะมีโค้ดที่เยอะกว่านั้น แต่คือโค้ดที่เยอะกว่านั้นผมก็ไม่แน่ใจว่ามันสามารถใช้ได้อยู่หรือเปล่าเนี่ยสิ แต่ถ้าใครไปลองกันแล้วก็ใช้ได้ก็บอกด้วยนะเนี่ยโอเคคลิปนี้เลยนะครับที่ผมแจกโค้ด55เพชรนี่เลยคลิปนี้ถ้าโค้ดนี้นับยังใช้ได้อยู่ก็จะได้ประมาณ100กว่าเพชรเลยโอเคมาต่อที่ไอ้โค้ด20เพชรกันเลย ชื่อโค้ดก็จะเป็นชื่อโค้ดอันนี้เลยนะครับ ซึ่งคนนี้ก็จะ20เพชรอ่ะใส่ไปเลยคนนี้ผมก็ใช้ไปแล้วนะครับใช้ไปแล้ว ใช่ คนนี้เลยนะครับใช้ไปแล้ว โอเคถ้าโค้ดนี้เนี่ยมันเอ๊ะไม่ใช่ดิถ้าไอ้โค้ดไอ้ที่อีกโค้ดหนึ่งอ่ะไอ้ที่ได้50กว่าเพชรเนี่ยถ้ามันใช้ได้ก็จะได้ประมาณ100กว่าเพชรเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่อีกโค้ดหนึ่งกันเลยดีกว่าครับโอเคนะมาต่อกันอีกโค้ดหนึ่งเลยดีกว่านะครับซึ่งโค้ดนี้เนี่ยก็จะเป็นโค้ดสุดท้ายของคลิปนี้แล้ว นะครับซึ่งโค้ดนี้เขาก็จะให้เราอยู่ที่5มณีนะครับหรือว่า5เพชรนั่นเอง5เพชรก็คือ5เพชรอันนี้ก็ถือว่าน้อยนะ ใช่น้อยแต่ก็คือก็ดีกว่าไม่ได้อะ คนนี้ก็จะชื่อง่ายๆเลยนะครับ2023ใช่ชื่อโค้ด นี่เลยชื่อโค้ดอันนี้เลยใส่ไปคือคนนี้ผมก็เหมือนเดิมใช้ไปแล้วนะครับใช้ไปแล้วเหมือนเดิม0 2 3นี่เลยคนนี้เลยโอ้ ใช้ไปแล้วนะครับ โอเคแล้วถ้าแบบไอทุกคนใส่โค้ดที่เหลือหมดแล้วเนี่ยก็ ลองไปดูคลิปนี้ได้นะใช่ไอคลิปที่ผมบอกตอนแรกเนี่ยแหละ ถ้าโค้ดยังใช้ได้อยู่ก็จะได้ประมาณ100เพชร100เพชรใช่ประมาณ100เพชรเลย นะก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ